สวัสดีค่ะพี่เก๋นะคะวันนี้ก็มีคำถามคำสองคำถามกับพี่เก๋คำถามแรกคือพี่เก๋มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเข้าคอร์สปั้นแบรนด์เหนือเมฆในวันนี้ค่ะ
คือ เอ่อ จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ตามคุณต่ายเข้ามาในเฟซนานพอสมควรแล้วนะคะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เปิดเผย แล้วก็จริงจัง จริงใจ แล้วก็ทำทุกอย่างทำจริง ๆ อะค่ะ แล้วตัวพี่เองเนี่ยปกติแล้วทำบริษัท เอ่อ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นบริษัท cargo ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศอะค่ะ แต่ว่า เอ่อ เราอยากเข้ามา มา มาคอร์สเนี้ยเพื่อที่ว่าอยากได้รับพลังได้รับสิ่งดีๆจากคุณต่ายนะคะ เพราะว่าเธอมีอะไรที่ ที่เยอะที่เราไม่รู้ เราอยากจะรู้จากเธอ แล้วเราคิดว่าเราได้เอามาปรับปรุงในธุรกิจของเราด้วย หรือว่า เอ่อ โอกาสหน้าที่เราคิดว่าเราจะมีแบรนด์อะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเราเองอะค่ะ เราจะได้ทำมันได้ดี โดยที่มีเธอเป็น เอ่อ ไอดอล แล้วก็เป็นต้นฉบับค่ะ
ขอสามคำให้กับพี่ต่ายหรือคอร์สปั้นแบรนด์เหนือเมฆหนะคะพี่เก๋
เยี่ยมที่สุด
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ